สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ และวันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องเล่าที่แอดมินจะเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เธอผูกคอตายใต้ต้นชมพู่ ถนนสายสมุทรสาคร กรุงเทพ ประสบการณ์ชวนขนหัวลุกเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่นัน ซึ่งเป็นพี่ที่ทำงานเล่าให้ผมฟัง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน แรกเริ่มพี่นันมีอาชีพทำนาเกลืออยู่แถวสมุทรสาคร ต่อมาก็มีคนชวนให้แกไปขับรถเมล์ดู ซึ่งแกก็ตกลงโดยในระยะแรกก็ไปเป็นกระเป๋ารถเมล์ จากนั้นอีกสองปีถึงได้ขยับมาเป็นคนขับรถแทน ตอนนั้นพี่นันขับรถบัสสีแดง วิ่งระหว่างสมุทรสาครมากรุงเทพ ระยะทางราว สามสิบ กิโล โดยแกขับช่วงเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด โมงเช้า และพอเย็นๆก็เลิก ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง แกเกิดมีเหตุให้ต้องขอลาเจ้านาย เพื่อกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุบล โดยไปครั้งนั้นหลายวัน พอกลับมาอีกที เถ้าแก่อู่รถก็ขอให้พี่นันเปลี่ยนไปขับรถตอนกลางคืนแทนได้ไหม โดยอ้างเหตุผลว่าเพราะคนขับเดิมไม่มา พี่นันเป็นคนไม่เรื่องมากอยู่แล้ว เถ้าแก่สั่งอะไร แกก็ทำตาม โดยรถเที่ยวที่แกขับวันนั้นออกจากท่ารถตอนตีสี่ แถมวันนั้นยังต้องวิ่งรถทั้งๆที่ไม่มีกระเป๋ารถด้วย ต้องใช้วิธีวางกระป๋องเงินเอาไว้แทน เวลาผู้โดยสารขึ้นลงก็หยิบทอนกันเอาเอง เมื่อรถวิ่งออกจากท่ามาได้ไม่ไกล ที่ข้างทางพี่นันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะเหมือนชาวบ้านที่มายืนคอยรถทั่วไป อยู่ตรงใต้ต้นชมพู่ขนาดใหญ่ เธอแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาว นุ่งกางเกงผ้าขายาว พอพี่นันจอดรถ ประตูก็เปิดออก ผู้หญิงคนนั้นก็ยืนเฉยๆไม่พูดอะไร พี่นันแกเลยถามไปว่า จะไปไหม รีบขึ้นมาเร็วๆ สักพัก ผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นมาบนรถและเดินไปที่นั่งที่เบาะตอนท้ายสุด หลังจากนั้น พี่นันก็ขับรถไปตามทางเรื่อยๆ สักพักมีกลุ่มแม่ค้ามาโบกเรียก แกก็รับขึ้นมาตามปกติ แต่ที่มันน่าแปลกก็คือ แม่ค้าที่ขึ้นมา พอไปนั่งข้างหลังได้ไม่นาน ก็รีบขยับกลับมานั่งข้างหน้ารถแทน แถมทำสีหน้าท่าทางเหมือนหวาดกลัวอะไรมา แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เมื่อรถขับมาถึงท่ากรุงเทพ พี่นันก็วนกลับรถจากนั้นก็นำรถมาจอดเทียบท่า ตอนเดินลงไปเช็ครถก็หันไปดูที่ท้ายรถ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ท้ายรถ พี่นันก็ไม่ได้คิดอะไร เดินลงมาคุยกับนายท่าและคนเช็ครถตามปกติ เป็นธรรมดาที่เมื่อจอดรถที่ท่าก็จะมีคนคอยตรวจเช็ครถ โดยมีคุณลุงคนหนึ่งทำหน้าที่นี้ แกเดินไปเปิดฝาท้ายรถ ดูว่ามีของอะไรเผื่อใครทำลืมเอาไว้ แล้วแกก็ถึงกับสะดุ้งเฮือก พร้อมรีบเดินมาเล่าให้พี่นันฟังว่า แกเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไปย่อตัวอยู่ในที่เก็บของท้ายรถ สภาพน่ากลัวมาก คือตาโต หน้าเขียว ลิ้นจุกปาก และก็เล่าถึงลักษณะการแต่งตัว ซึ่งมันตรงกับผู้หญิงเสื้อขาว ที่พี่นันได้เจอตอนขับรถขามาเลย พี่นันตกใจ แกรีบเดินขึ้นไปดูที่รถ แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นที่เมื่อกี้เห็นนั่งท้ายรถมาตอนนี้ไม่อยู่แล้ว ตรงฝาท้ายที่เก็บของก็หายไปด้วยเช่นกัน ฝ่ายลุงที่เจอก็บอกว่า ถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นผี ปกติพวกนี้มันจะขึ้นรถมาไม่ได้นะ เพราะรถมีแม่ย่านางอยู่ทุกคัน นอกจากใครจะเรียกให้ขึ้นมา คราวนี้พี่นันนึกออกเลยว่าตัวเองนั่นแหละที่เป็นคนจอดรถและยังเรียกเธอขึ้นมาบนรถเอง เธอถึงได้ตามมา ตอนที่พี่นันจะขับรถกลับไปที่ท่าสมุทรสาคร ก็เริ่มวิตก เพราะมันยังไม่สว่างเลย แต่ก็ต้องทนไปเพราะมันคือหน้าที่ ระหว่างที่ขับรถออกมาจากท่า พี่นันก็ระแวงมาตลอดทาง แต่ก็ยังคงเห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น มาปรากฏให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะบนรถ เช่นบางทีโผล่มานั่งตรงเบาะแถวหลังสุดบ้าง และที่น่ากลัวคือ บางทีก็โผล่มาตรงเบาะหลังคนขับที่แกนั่ง เล่นเอาพี่นันเสียวสันหลังไปตลอดทางเลยทีเดียว พอรถวิ่งมาถึงจุดที่เป็นต้นชมพู่ใหญ่ ซึ่งพี่นันจำได้ว่าเป็นจุดที่ผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถมาตอนแรก แกก็ทำการจอดก่อนจะเดินไปที่ประตู แล้วก็พูดไปลอยๆว่า ขอให้ลงตรงนี้เถอะนะ อย่าตามมาอีกเลย จากนั้นแกก็กลับมาขับรถต่อ จังหวะที่รถออกตัววิ่งผ่านต้นชมพู่นั้น แกก็อดที่จะเหลียวไปที่กระจกข้างไม่ได้ ปรากฏก็ยังเห็นวิญญาณผีสาวคนนั้นอีก แต่ทีนี้ขึ้นไปขย่มอยู่บนต้นชมพู่แล้ว เล่นเอาแกยิ่งหลอนเข้าไปอีก ท้ายสุดเมื่อรถวิ่งมาถึงท่า พี่นันก็โดดลงจากรถ รีบไปคุยกับคนที่อู่รถ พร้อมกับเล่าเรื่องวิญญาณสาวให้คนที่อู่ฟัง คนที่อู่เมื่อได้ยินก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กล้าขับรถผ่านต้นชมพู่ตอนดึกได้ไง เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อน เพิ่งจะมีผู้หญิงไปผูกคอตายตรงนั้น แล้ววิญญาณก็เฮี้ยนมาก ขนาดว่าเที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านแถวนั้นไปทั่ว ซึ่งพี่นันเองก็เพิ่งมานึกออก เพราะช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้น มันตรงกับช่วงที่แกลางานกลับบ้านเกิดที่อุบลพอดี จึงไม่รู้เรื่อง และนี่เป็นประสบการณ์ความหลอน ซึ่งเป็นที่ร่ำลือของคนที่บ้านอยู่แถวนั้น หรือต้องอาศัยถนนเส้นนั้น เพื่อวิ่งผ่านในยามค่ำคืนไประยะหนึ่ง จนเมื่อเวลาผ่านไปนาน ถนนตรงนั้นจากเดิมที่เป็นลูกรัง ลาดยางมะตอยบ้าง ก็เริ่มพัฒนาไป มีการขยายถนนมาเป็นปูคอนกรีตอย่างดี ส่วนต้นชมพู่ที่มีผีผู้หญิงไปผูกคอตายต้นนั้น ก็ถูกตัดโค่นไปแล้ว เรื่องราวความน่ากลัวน่าสยดสยองจึงค่อยๆหมดไป และแทบจะไม่มีคนพูดถึงในปัจจุบันนี้ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องเล่าหลอนๆ ที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับฟังคลิปใหม่ๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ